สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Forza Horizon ห้า กันอีกครั้ง ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาแต่งและซิ่งกับรถคันนี้สำหรับรถคันนี้ก็คือ Toyota GR Yaris ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเอง เรียกว่ามากันแล้วนะสำหรับรถที่หลายๆ คนรอคอยกับ Toyota GR Yaris นะครับสำหรับรถคันนี้เนี่ยวิธีการที่เราจะได้มันมาก็คือ เราจะต้องไปทำ Festival Playlist ให้ได้ ยี่สิบ point ในฤดูหนาวนะครับ ซึ่งก็เพิ่งจะมาล่าสุดเมื่อวานตอนเวลาสามทุ่มครึ่ง ใครที่ยังไม่ได้ก็อย่าลืมไปทำกันด้วยนะครับสำหรับรถคันนี้ก็เป็นรถ Hot Hatch สายซิ่งนั่นเอง อันนี้ผมจะแต่งเป็น Class A นะในวันนี้เดี๋ยวจะไปเล่น Online เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันมีอะไรให้แต่งบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับสำหรับรถคันนี้เนี่ยผมแต่งไว้เป็น Class A นะคันนี้ นี่เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว Body Kit กันก่อนเลย นี่ Body Kit นะครับ อันนี้จะเป็น Rocket Bunny กับ Varis นะ นี่โห Rocket Bunny โคตรสวยอะทุกคนดูดิโห Rocket Bunny โคตรสวย Varis ก็สวยนะอันนี้ นี่ประมาณนี้ แต่ว่าในคลิปนี้ผมจะแต่งเป็นรถแบบเดิมๆเลยไม่ใส่ชุดแต่ง ไม่ใส่แม็กอะไรทั้งนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Tire and Rim กันก่อนเลย Tire and Rim อันนี้ผมจะใส่เป็นยางแรลลี่นะ อันนี้ใส่ตามที่รถ Class A เขาแต่งกัน ใส่ไปประมาณนี้ ต่อไปเป็นยางหลังขนาดของยางหลังเป็น สองร้อยห้าสิบห้ามิลลิลิตรนะครับ ต่อไปจะเป็น track width อันนี้อัปเกรดเต็มไปเลยนะ ทางด้านหน้าและด้านหลังประมาณนี้ ต่อไปจะเป็น Drive Train Drive Train ผมใส่เป็นเกียร์ Sport Drive Line เป็นระดับ Race Differential ระดับ Race ประมาณนี้ ต่อไปเป็น Platform and Handling อันนี้ไม่ใส่เบรกไม่ใส่ Spring and Damper อัปเกรด Anti Roll Bar หน้าและหลังเป็นระดับ Race แล้วก็ Weight Reduction เป็นระดับ Race ประมาณนี้ในส่วนของ Platform and Handling ต่อไปจะเป็นเครื่องยนต์ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์เนี่ยผมอัปเกรดประมาณนี้ นี่ มี Sport Intake Sport Exhaust Race Valve Turbo เป็นระดับ Race นี่ใส่ไปนะครับ Turbo Piston ไม่ใส่ Placement ไม่ใส่นะ Displacement และใส่เป็น Sport Intercooler จะเป็นประมาณนี้ ในส่วนของตัว Flywheel อันนี้ไม่ใส่แน่ๆ Fuel System ไม่ใส่ จะเป็นประมาณนี้เนาะในส่วนของตัว GR Yaris และเสียงจะเป็นประมาณนี้ครับ โอ้เสียงนุ่มจัด เสียงนุ่มจัดเลย Hot Hatch คันนี้ เรามาดูในส่วนของ stat รถกันดีกว่า stat รถเนี่ย จะอยู่ที่ หกจุดสอง นะ speed Handling ห้าจุดสี่ Accel แปดจุดเก้า Launch หกจุดสาม Braking ห้าจุดหนึ่ง โอ้ แต่ Accel เยอะนะ speed ก็ถือว่าไม่ได้หวือหวามากสำหรับรถคันนี้นะ นี่ แรงม้าอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบสอง แรงม้า แรง torque ห้าร้อยแปดสิบหก นิวตัน น้ำหนัก หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง กิโลกรัม ประมาณนี้ จะเป็นประมาณนี้นะครับในส่วนของแต่ง เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ Tuning Setup กันเลย ในส่วนของตัว Tuning Setup อันนี้ผมจะปรับลมยางหน้ากับหลังเป็น หนึ่งจุดเก้า ประมาณนี้ ต่อไปเป็นส่วนของเกียร์ จะปรับในส่วนของ Final Drive เป็น สี่จุดหนึ่งศูนย์ ต่อไปเป็น Anti Roll Bar Anti Roll Bar เป็นหน้า สิบห้า หลัง ห้าสิบห้า และก็ Differential หน้า หนึ่งร้อย หลังก็เป็น ศูนย์ นะครับ Accel เป็น หนึ่งร้อย Deceleration ศูนย์ แล้วก็ Balance ปรับไว้ที่ เจ็ดสิบ จะเป็นประมาณนี้นะในส่วนของตัว Tuning Setup ของ Toyota GR Yaris เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการแข่งในวันนี้เลยดีกว่าว่าในโหมด Online จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เอาละครับสำหรับคลิปในวันนี้จะเป็นประมาณนี้กับ Toyota GR Yaris ถือว่าสำหรับรถคันนี้แล้วเนี่ยผมมองว่า speed ไม่ได้หวือหวามาก แต่ว่าในส่วนของตัว Accel เนี่ยถือว่าเด่นใช้ได้เลยนะครับสำหรับรถคันนี้ ใครที่ยังไม่ได้ก็อย่าลืมไปทำ Festival Playlist เพื่อเก็บรถคันนี้กันมาด้วยนะ ตั้งแต่วันพฤหัสที่ผ่านมาจนถึงวันพฤหัสในสัปดาห์หน้า ก็อย่าลืมไปทำกันด้วยนะ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมช่วยกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆด้วย แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ